เด็กและเยาวชนคือกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ และจำเป็นต้องได้รับการส่งเสริมและแก้ไขปัญหาของพวกเขา นี่จึงเป็นที่มาของสภาเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นองค์กรของเด็กและเยาวชนตามกฎหมาย ทำหน้าที่ในการส่งเสริมพัฒนาและแก้ไขปัญหาของเด็กและเยาวชน โดยเป็นศูนย์กลางเรียนรู้ รวมทั้งให้ข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และกำหนดนโยบาย งบประมาณเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านเด็กและเยาวชน ซึ่งเริ่มต้นจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นำร่อง สี่ จังหวัดได้แก่ เชียงราย สุรินทร์ ปราจีนบุรี และสตูล ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มีการประกาศพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ พร้อมจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนทั้งระดับอำเภอ ระดับจังหวัด กรุงเทพมหานคร และแห่งประเทศไทย รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยห้าสิบหก แห่ง จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ขยายการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนในทุกระดับ คือระดับตำบล เทศบาล อำเภอ เขต จังหวัด กรุงเทพมหานคร และแห่งประเทศไทย รวม แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่ง และปัจจุบันมีคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนทั่วประเทศ รวมกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน
สภาเด็กและเยาวชนเป็นพื้นที่ที่เปิดให้เด็กและเยาวชนทุกกลุ่มเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสียงของตัวเองเพื่อการขับเคลื่อนเชิงนโยบายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ กลุ่มผู้พิการ กลุ่มสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมไปถึงน้องนอกระบบการศึกษาค่ะ ทุกปีเราจะมีการจัดเวทีสมัชชาเด็กและเยาวชนนะคะ เพื่อเป็นการรวบรวมข้อเสนอของเด็กและเยาวชนเชิงนโยบาย และการจัดสมัชชาค่ะได้ถูกนำเสนอในเวทีการประชุมนานาชาติ อาเซียน Youth Interfaith Camp ด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับสหประชาชาติก็เข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมด้วยค่ะ เห็นได้ชัดว่าเสียงของเยาวชนในประเทศไทยวันนี้ได้ถูกรับฟัง และได้ถูกนำไปขับเคลื่อนเชิงนโยบายอย่างมีความหมายค่ะ
ประโยชน์ที่สำคัญที่เด็กและเยาวชนจะได้รับจากการเข้ามาเป็นสภาเด็กและเยาวชน คือความเป็นผู้นำและความเสียสละเพื่อส่วนรวม ที่จะช่วยฝึกความรับผิดชอบและการมีจิตอาสาเพื่อประโยชน์ต่อสังคม นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนาศักยภาพเสริมสร้างทักษะในการดำรงชีวิต และเชื่อมโยงเครือข่ายด้านเด็กและเยาวชน
การทำงานในแต่ละส่วนนะคะ ก็จะทำให้น้องเด็กและเยาวชนนะคะ ได้รับการพัฒนาและก็เป็นพื้นที่ในการรวมตัวกันของเด็กและเยาวชนที่มาจากต่างพื้นที่ด้วยค่ะ
พื้นที่ของสภาเด็กเยาวชนเป็นพื้นที่ของการคิดการทำการนำและก็มีผู้ใหญ่มาหนุน ภายใต้หลักคิดที่เราพูดอยู่เสมอว่าเด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุนครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจเข้าสมัครเป็นคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชน สามารถติดต่อไปได้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัว เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เพื่อร่วมเป็นครอบครัวของสภาเด็กและเยาวชน และรวมพลังเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงและแข็งแรง
ในการทำความดีเพื่อผู้อื่น ในการเสียสละเพื่อผู้อื่น ในการคิดถึงผู้อื่น ในการคิดถึงการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เพื่อสังคม เพื่อประเทศชาติแล้วเนี่ย พลังเล็กๆของน้องๆแต่ละคนก็จะรวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็จะสร้างสรรค์ความดีงามให้ประเทศไทยดีขึ้นทุกวันค่ะ